เปียงเป๊ะ
ดันไปดันไปดันไป โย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  มาเลยมาเลยมาเลยพี่วางไว้เลย
不开了吧？开了。
วางก่อนวางก่อน วางก่อน รับเลยรับเลย
走吧。上车，让车。
เราจะจอดคือตรงที่แห้ง
เข้าในได้
เขาแวะ แวะให้เขาด้วยนะไป ก็ไปตรงนั้นก็เดี๋ยวจอดให้ถ้าลึกๆ
ไอ้ตรงไอ้เซเว่นตรงนี้ได้อยู่แต่เข้าไปลึกข้างใน ครับเป็นครับ ถ้าลึกๆผมจะไปจอดข้างในเนาะโอเคเนาะแต่ถ้าแถวนี้ถ้ามันเหมือนลึกผมจอดดื้อโอเคเนาะ ถ้าผม
ช่วยผู้ป่วยนะครับตชดเก่านะครับพี่ป๋อง จากบ้าน
เดี๋ยวผมเข้าไปในโบสถ์
คุม
นี่มันสูงอ่ะเนี่ยต้องเอาอย่างมาห้องใจก่อน
คุมเข้าไป
เพื่อพยุงเลย
คุมเข้าไป
ต้องหับขาเข้าไปยากเลย
ผมคุมในคือเดียครับบิ๊กเบียร์บิ๊ก มารอห้ามตรงนี้ เบียร์กับบิ๊กรอห้ามตรงนี้ พี่มันจะที่เตียงพี่มันเดินได้อยู่พี่มัน
ไม่แกนั่งเรายกเก้าอี้ไปบอก
เอาไม้เท้าแกออกมาก่อน ไม้เท้าแกออกมาก่อน
ยังค่ะประหลัด
พูดตอนว่าเอาเข้าไปแล้ว ลงมาแล้วครับเนี่ยน้ำลงมา
น้ำลงอ่ะ
ไม่เจ้ามา
ไม่เท้าไม่เท้า
เอาไม้เท้าออกมาก่อนไหมเนี่ยเอาไม้กล่องนี่ ไม้เท้าเพิ่มกล่องนี่พี่เอ้ยนี่
กำอันนี้
ลองทำดูทำแบบไหนแล้วแต่
ค่อยๆนะแก
ตอนแรกนึกว่าเอาไป
ค่อยนะพี่แกตัวใหญ่หน่อย <laughs> โอเค จำไว้
เขาเรียกมาละถึงเข้าบ้านเลย
ตัวนี้เปิดไม่ได้เนาะ
เปิดไปได้แล้วเปิดแล้วไปปุ้งเลย
เอาเท้าข้ามมาเลยข้ามมาเลยข้ามมาเลย
มีคนอยู่ ลูกพี่ลูกน้องอยู่คนนึง
แต่ไฟแบบได้ต่อน้ำหนุ่มอ่ะ
บ่มีจ้ามีแต่อย่างเงี้ยเนี่ย
เอาเท้าออกมาข้างหนึ่งเหยียบออกมาข้างหนึ่งเท้าออกมาข้างหนึ่งเหยียบ
ไปดูกันทุกแก
ลี้ภัยก่อนลี้ภัยก่อน
ใส่ด้านหลังด้วย
เออได้ละได้ละ
นั่งเก้าอี้ครับนั่งโอ้ปวดไปกันแก้วแก้วปอกไอ้ปอกซ้อมมึง
นี่
เดี๋ยวปวดซ้อมมึงเลยปอก
มันต้องกำกระแปงต้องกำกระแปง โอเคได้ละ ได้ละ เอาไม้เท้าให้แก
ได้แล้วครับโอ้
แล้วประคองแกมาบิ๊กประคองแกมา
เอาอุ้มจะเตียวได้หรือว่าจะอุ้มกับ
เดิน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 ไปก็ได้เดินมา
ได้เหรอครับ
ค่อยๆต้องประคองประคอง
อย่าให้ล้ม
เดินเดินเดิน
มื่นนะมื่นนะ
มื่นโดย
หมุนนะครับมันหมุนนะ
มื่นนะครับ
ไปครับเดี๋ยวค่อยๆเดินครับ
ครูแต่ก่อนครูอยู่ร้อยไหนเนี่ย ครูอยู่ร้อยไหน
ร้อยไหน
ก่อนครูอยู่ขอห้าอย่าง
เอออยู่ภาคสาม
อยู่ภาค
เปิดประตูยัง
มา
ไม่อยู่อ่ะเขาจะอยู่
ไปนะครับไปครับ
หัวลื่น
มันลื่นมันลื่นครับ
เดี๋ยวเตะนี่เอามาเถอะเดินมาเถอะเดินมาเดินยากอ่ะเออเอา